กราบสวัสดีครับทุกท่านกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินวันนี้ครับผมมีรถสวยๆมานำเสนอเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับก็ถามกันเข้ามาเยอะนะครับว่าเมื่อไหร่ที่จะมีรถกระบะสวยๆแต่งสักคันกับราคาถูกๆนะผมไม่อยากได้รถปีใหม่หรอกผมอยากได้รถปีเก่าๆก็ได้พี่แต่ขอผ่อนถูกๆสักหน่อยหนึ่งสัก ห้าหกพันนะครับมีบ้างไหมที่แต่งให้ครบวันนี้ผมมีคันนี้มานำเสนอเลยครับ Mitsubishi Triton Plus ครับตัวยกสูงด้วยนะแถมแต่งให้ครบครับทั้งภายนอกภายในท่อลั่นตามสไตล์นะครับใครสนใจนะครับรีบๆหน่อยแล้วกันเพราะว่าคันนี้รถเพิ่งมานะจัดจบจอง หนึ่งพัน บาทครับผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน กว่าบาทครับ ด่วนๆเลยนะมีช่องทางไหนติดต่อเราได้รีบมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสนใจนะครับทักไลน์ทักแชทนะดูใน YouTube หรือว่าอะไรก็แล้วแต่แอดไลน์มาพูดคุยก่อนได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูรอบๆรถกันก่อนเลยดีกว่านะครับว่ามันมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับคันนี้ใส่ล้อแม็กให้แล้วเรียบร้อยนะครับยางโตยางหนาๆเลยนะครับเหมาะสมสำหรับตัวยกสูงโดยเฉพาะเลยนะอ่ะสีดำที่สวยครับกระจกมองข้างไฟเลี้ยวในตัวครอบโครเมียมนะครับมือจับตรงนี้เป็นโครเมียมนะสวยงามแจ่มๆนะครับนี่ สีดำเนียนๆครับทั้งล้อหน้าและล้อหลังเนี่ยยางก็เพิ่งเปลี่ยนให้ใหม่นะครับทางด้านหลังก็เป็นตัวยกสูงนี่ของดีทีเด็ดต้องเปิดฝาท้าย นะครับตรงนี้มีเขาเรียกอะไรค้ำหลังโครงเหล็ก หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับก็เรียกเอาละกันผมเรียกไม่ถูกนะ iron bar ครับ อ่า เขาเขียนอยู่ตรงนี้เนาะสวยงามก็ตามสไตล์กระบะแต่งนะครับสวยงามจัดจ้านจัดจ้านแบบนี้นะครับที่สำคัญคุณไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วคันนี้หล่อแล้วนะครับมาพร้อมกับท่อลั่นให้นะคันนี้มีท่อลั่นให้ด้วยนะครับนี่อันนี้คือปลายท่อนะเห็นไหมทุกคน นี่ครับปลายท่อนะแล้วก็มีทางด้านช่วงล่าง เพิ่มเสริมเติมแต่งมาให้สักเล็กน้อยครับโอเคนี่คือในส่วนของรอบๆรถนะครับสวยงามมากคุณจะเชื่อไหมคันนี้ออกรถ หนึ่งพัน ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน กว่าบาทครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับโอเคดูรอบๆเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่า มีอะไรน่าสนใจกันบ้าง เปิดเข้าไปก่อนเลยครับนี่ สีแดงแรงฤทธิ์นะครับเบาะอ่ะเด่นเห็นเป็นแนไกลนะครับเบาะได้เป็นเบาะแต่งมาแล้วกันเป็นเบาะบรายนะครับ สวยงามอ่ะดีไซน์ใครๆก็รู้ดีอยู่แล้วนะครับอาจจะไม่ใช่ของแท้นะแต่ก็ถือว่าเป็นของที่ของแต่งอะสวยงามนะครับสภาพนี้ไม่มีขาดไม่ ไม่ซีดไม่ขาดไม่เหมือนเหมือนเบาะเจ้าของเก่าเขาเพิ่งเปลี่ยนมาด้วยเลยนะครับนี่ สวยงามมาก นะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแต่งนะนาดี้สามก้านยกนะครับสวยงาม แล้วก็ที่สำคัญครับคันนี้ถึงจะเป็นปีสิบสองนะดูเลขไมล์นะทุกคน ดูเลขไมล์คันนี้ครับ เลขไมล์เก้าหมื่นกว่ากิโลครับถือว่าไม่เยอะนะปีสองพันสิบสองเลขไมล์เก้าหมื่นกว่ากิโลนี่ผมว่าสายจอดมากกว่าสายซิ่ง นะสายซิ่งน่าจะชอบอกชอบใจนะครับกระจกไฟฟ้าปรับข้างรวมไปถึงพับข้างก็เป็นไฟฟ้านะครับคันนี้กดสวิตช์เข้ามานะครับก็พับเก็บเป็นไฟฟ้านะครับดิฟฟี่ให้หลายตัวจนคุณจนคุณสะใจเลยนะนี่ครับสวยงาม นะใช้งานได้จริงนะครับนี่ปิดเปิดสวยงามนะครับไฟเฟยขึ้นครบทุกอย่างนะครับมาพร้อมกับ แอบมีเครื่องเสียงนะจริงๆแล้วแอบมี power amp เครื่องเสียงให้ด้วยนะครับคันนี้นี่นี่นี่อยู่ตรงนี้ นะครับชุดของเครื่องเสียงนะก็จะมีลำโพงอยู่ทางด้านใต้ ที่นั่งของแคปนะครับตัวนี้แคปมันจะเปิดไม่ได้นะทุกคน อ่ามีราวเหล็กบาร์ อยู่ทางด้านหลังด้วยนะครับเป็นไงเห็นกันไหมอ่ะเดี๋ยวผมไปส่องให้ดูข้างนู้นแล้วกัน นะครับต้องบอกว่าคันนี้ครบจริงๆสวยงามมากนะครับใครจะเชื่อออกรถ หนึ่งพัน ผ่อนเริ่มต้น หกพัน กว่าบาทคุณจะได้เจ้าคันนี้ไปใช้เลย นะครับสวยงามมากนะเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงสักเล็กน้อยด้วยนะอาจจะไม่ได้เร่งนะเพราะว่าเสียงมันค่อนข้างดังนิดนึง นะเดี๋ยวไปรบกวนชาวบ้านเขาเราให้ดูในส่วนของแต่งก่อนอ่ะเบาะนะสวยงามนะครับภายในก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นะเครื่องเสียงนี่อยู่ทางด้านใต้ที่นั่งนะครับลำโพงลำโพงนะ อ่ามีครบหมดทุกอย่างครับคุณไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วคันนี้ต้องบอกเลยว่าหล่อจริงๆหล่อจังๆนะครับนี่ขนาดผมยังไม่ได้ทำล้างทำความสะอาดสักเท่าไหร่นะครับรถเพิ่งมาต้องรีบเอามาขายก่อนนะราคาไม่แพงครับนี่เครื่องเสียงอยู่ทางด้านล่างของเบาะเป็นไง แจ่มไหมจัดไหม นะน่าสนใจนะครับคันนี้นี่อ่ามีตัวจับเป็นตัวเหล็กตามสไตล์ครับ เครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี ครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าครบจบในคันนี้ครับ ราคา สามแสน กว่าบาทเท่านั้นคุณ นะ สามแสน ต้นๆนะครับได้ของแต่งเยอะขนาดนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มมากครับทั้งชุดแต่งรอบคันนะครับ ทั้งของแต่งภายนอกภายในรวมถึงท่อ ครบเลยในทีเดียวอ่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงท่อสักเล็กน้อยแล้วกัน นะครับว่ามันเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเอาแบบเดินเบาก่อนเนาะ เดินเบาครับเดินเบา ว่าจะเร่งไม่ได้นะครับ เสียงท่อก็ถือว่าลั่นพอสมควรนะอันนี้ให้ฟังแบบ คร่าวๆก่อน นี่ทับเบิลนี่ดังลั่นเลยนะครับพอสมควร นะครับคุณจะได้ไปในทั้งหมดนี้ในราคาผ่อนเพียงแค่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นครับกับ Mitsubishi Triton ยกสูงนะปี สองพันสิบสอง ครับ Mitsubishi Triton Plus ปี สองพันสิบสอง เครื่องยนต์ดีเซลครับสวยแจ่มขนาดนี้คันนี้คันเดียว นะครับหาที่ไหนไม่ได้แล้วที่คุ้มมากกว่านี้ครับถ้าสนใจนะแอดไลน์ทักแชทนะครับหรือจะโทรมาติดต่อเบอร์ที่ขึ้น เอ่อเบอร์ที่ติดต่อใน Facebook ในทางช่องทางไหนก็ได้นะที่คุณสะดวกนะครับติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับจัดจบจอง หนึ่งพัน บาทจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะ Mitsubishi Triton เพราะฉะนั้นใครดูวิดีโอนี้รีบๆหน่อยเลยแล้วกันนะครับดูวิดีโอแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเป็นกำลังใจให้กันครับกด subscribe ถ้าดูในช่อง YouTube นะครับแม่ เด็ดจริงคันนี้ต้องรีบเลยนะครับด่วนๆนะมีคันเดียวเท่านั้นครับหาไม่ได้แล้วนะคุ้มขนาดนี้ครับที่นี่ที่เดียวครับ Eddie Smart Car ชื่อนี้ที่คุณไว้ใจครับผม